เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับผมอยู่เกม Minecraft Pocket Edition นะครับแล้วก็อยู่ในเซิร์ฟIBSG ในส่วนของSurvival Game นะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกครับผมกลับมา cast เกมนะฮะแล้วก็พร้อมกับ skin ใหม่นะครับ โอเคจะเริ่มแล้วนะฮะ โอเค อุ้ยเชี่ยแหลก เฮ้ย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  แป๊บนึงกูไปข้างหลังก็ได้โอเคเราไปเอาของข้างหลังก็ได้นะฮะ ข้างหน้าไม่เกรงใจแล้ว เราไม่แคร์ข้างหน้านะฮะโอเค ไหนจำนะฮะตอนนี้ โดดแบบต่อเนื่องนะฮะโอเค ไม่เชี่ยแป๊บนึง ก็มีคำหยาบเล็กน้อยนะฮะ เสียงอาจจะเป็นแบบแปลกๆนะเพราะว่าตอนนี้ไม่สบายนะฮะโอเค ต้องขออภัยด้วยนะฮะในส่วนนี้โอเค ไม่เจอกล่อง นึง แล้วก็มีเสียงรบกวนต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะฮะโอเค นะครับตอนนี้ผมหา กล่องก่อนเฮ้ยเจอคน ยังไม่เจอกล่องสักใบ แล้วกูจะไปสู้กับใครวันเนี้ย แป๊บนึงนะ อุ้ยมันคิวกันโหดมากเลยแป๊บนึง โอเคแป๊บนึงแป๊บนึง เอ้ย คือไม่เจอกล่องเลยนะแป๊บนึง ที่เก็บไปตามไล่คิวคนตอนนี้ขอหาของก่อน นะครับโอเค เจอกล่องแล้วเจอกล่องแล้ว ก็ของก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ได้แค่นี้ก็ภูมิใจแค่ไหนแล้วนะโอเค อุ้ยมันเป็นทีมเลยว่ะ เดี๋ยวให้คิวเดี๋ยวให้คิวแป๊บนึง ขอหาก่อนแป๊บนึงนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวแฮงเกอร์หมดแป๊บนึง โอเค เก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว เฮ้ยมันตามมาวะ ผมว่ามันจะตามมานะเว้ยแป๊บนึง ชิบหายจะไล่ล่ากูเหรอ แต่เย็นนะ คุยกากาดกูเลยแป๊บนึง โอเค ชุดไม่หนาอะไรนะฮะ ไปสู้เลย ไป ถ้าไม่โหดก็ขออภัยฮะ โอเค เพราะช่วงนี้กำลังกากๆนะฮะ แต่ก็ เมื่อก่อนก็เรียกได้ว่ายอดเลยนะฮะ นี่คุณหลงตัวเองมากไปป่ะเนี่ย เฮียแล้วเฮียแล้ว กูเปิดกล่องทำไมวันนี้เดี๋ยว เดี๋ยว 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 อีกทีนึง อีกทีนึง ชนะ เรียบร้อยฮะ 2 คิวนะฮะ โอเค 2 คิว เรียบร้อย โดนกูไปแล้ว โอเค เฮ้ย เราได้ขวานเพชรมาด้วย สุดยอดครับผมตอนนี้ กูล่อไปแล้ว2คิวฮะตอนนี้นะฮะ โอเค นะครับ ตอนนี้ ผมปิดแอร์แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค โอเคฮะ ตอนนี้ของ refresh แล้วนะฮะ โอเค นะฮะ โอ้โห นี่ขนาดพูดว่าตัวเองไม่โหดเนี่ย เอ้ย แป๊บนึง กูว่าแล้วมันได้จอมืดๆนะฮะ กูปิดไอ้นี่ไว้ นะครับ ขออภัยนะฮะ ที่เมื่อกี้ ภาพมันอาจจะมืดๆนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร นะครับ โอเค อาหาร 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 โอเค ตอนนี้ในบ้านค่อนข้างเสียงดังนะครับผม ก็เลยมีเสียงรบกวนนิดหน่อย โอ้โห อาหารไม่เพิ่มเลยว่ะ ไปกลางเลยไหม ไปไล่คิวนะฮะ ตอนนี้เหลืออีก4นาทีนะครับผม ที่จะเริ่มสู้เดธแมทนะครับ โอเค ผมเก็บของก่อนเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันเยอะเกินไปนะครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ผมอยากให้ Flint and Steel มันจุดได้ในเซิร์ฟ เซิร์ฟ LPG แต่ว่ามันจุดไม่ได้นะฮะ นะฮะ เศร้าเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็วิวน้อยลงนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวก็ลงเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนดูและกดไลค์กันต่อไปนะครับ ผมก็จะกลับมาลงคลิปเรื่อยๆนะฮะ โอเคนะตอนนี้ ข้างล่างมี VP บวกอยู่คนหนึ่งนะฮะ ซึ่งว่า จะเสี่ยงดีไหมเนี่ย ถ้าลงไปมันไม่ตายมันก็ดีอยู่หรอกนะ โอเค โห แป๊บนึง แต่ขอผมว่าค่าการ damage การ kill เนี่ย ของ X Sword นะฮะ แล้วก็Diamond Sword เนี่ยมันก็เท่ากับ มันก็ค่า damage เท่ากันนะครับ ก็ โจมตีแล้วเสียค่า damage 6นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ที่เคยดูมา มีคนมาแล้ว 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 ไม่รอช้าครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันคิวเร็วจังวะแป๊บนึงแป๊บนึงขอถอยตักขอถอยก่อน ขอถอยก่อน กูจะถอยอีเหี้ยติดแป๊บนึง มึงเข้ามา มึงเข้ามาเฮ้ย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  มันตีโหดจังวะแป๊บนึง ผมว่ามันคิว เอ้ย damage ลด6ตาย โอเค รู้เรื่องครับผม เฮ้ย มันขึ้นมาแล้ว VP บวกมันขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ต้องแอบก่อนนะฮะ เพราะว่าเราเสียเปรียบตอนนี้นะฮะ เพราะว่าเลือดเรา เหลือน้อยนะครับ โอเค ขอดู เอ้ย มันยังไม่ขึ้นมาตอนนี้นะฮะ มีคนมาแล้วครับ ตรงกลางหนึ่งคนนะฮะ ตอนนี้ โอเค VP บวกกำลังขึ้นมา เฮ้ย มันลงไปแล้วว่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะลงตามไปนะครับ รอแป๊บหนึ่ง ไป อุ้ย VP มันคิวโหดว่ะ โอ้ย นี่ก็ของเยอะเหลือเกิน โอเคครับ โอเค ไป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  VP จะคิวโหดแค่ไหนต้องสู้นะฮะ ตอนนี้ ขอดูก่อน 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 มันรออยู่ตรงไอ้นี้เลยว่ะ แป๊บนึงนะ โอเคเอ้ย มันมอง มันรออยู่ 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 มันแอบด้วย อุ้ยเฮีย กูตก กูตก เป็นไปไม่ได้ สอง หนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย โอเค กูบ้าคิวตอนนี้นะฮะ มึงเป็นเที่ยอะไรกันเนี่ย โอ้โห ยันกูคนเดียวดิ เดี๋ยว โอ้โห ตีไม่โดนแป๊บนึง มันแหลก มันแหลก มันแหลกแป๊บนึง แป๊บนึง มันแหลกครับ มันแหลกครับ มันแหลก มันแหลก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขออภัยครับ เพราะว่ามันแหลกนะฮะตอนนี้ โอเค นะครับ ก็จบกันไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ episode นี้นะฮะ ส่วน episode นี้นะครับ โอเค นะฮะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ชอบมากกด sub นะครับ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ